สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube Channel ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chomphu BYD เอาละครับกับคลิปนี้ เพิ่งได้เจอตัวจริงของเขา นั่นก็คือ BYD Dolphin Extended Range ตัวท็อปนะครับคาดการณ์ว่าวิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ ราคาก็อยู่ประมาณ แปดแสน กลางๆนะครับ รุ่นนี้คือตัวท็อป เป็นหลังคา Black Roof สีของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาครับผมเป็นสี Atlantis Grey คือสื่อให้รู้สึกว่ามาจากมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ทุกอย่างนี่คือก็เหมือนกับตัว Standard Range แต่ต่างกันที่ตัวเทคโนโลยี Option นะครับ พาชมก่อนวันนี้น้องเขาทำการเช็คนะครับรถเพิ่งลงครับ ผมก็ตื่นแต่เช้ามาเลยข้าวเช้าไม่ได้กินนะครับดื่มแต่กาแฟตอนเช้าก็รีบวิ่งมานะครับ มาชม รถยังไม่ล้างนะครับ มาใหม่ๆเลยคือเป็นสไตล์ Hatchback ซึ่งในวันเนี้ยนะครับ ชมพู่กับทีมงานเนี่ยจะพาเอารถเนี่ยเข้าไปโชว์ที่เซ็นทรัลอุบลนะครับ ก็วันนี้ก็จะรีวิวสเปคให้ชมด้วยนะครับ ว่าจุดเด่นไฮไลท์คันนี้นะครับกลิ่นอายของตัวท็อปมียังไงสีมีให้เลือกกี่สีนะครับ ตัวท็อปเนี่ยสีมีตัวท็อปสังเกตได้ง่ายเลยคือหลังคาจะเป็น Black Roof นะครับอ่าผมจะพูดไปด้วยแล้วก็จะ walk around ด้วยนะครับอ่าเบื้องต้นเนี่ยคือท่านผู้ชมน่าจะทราบตัวสเปคมาแล้วเบื้องต้นนะครับ จากทางสื่อใน YouTube นะครับอ่าวันนี้ก็พูดนะครับในฐานะที่ปรึกษาการขายก็จะขอนำชม product ของเราซึ่งคาดการณ์ว่าค่อนข้างที่จะปังนะครับ เราค่อนข้างที่จะขายดีมากสำหรับสีนี้เนี่ยเป็นสีที่บอกต้องบอกว่าเป็นสีออกแนว smart look smart ครับคือสี Atlantis Grey นะครับเป็นสีเป็นสีเทาที่มีความผสมผสานระหว่างสี blue เข้าไปด้วยนะครับดูเฉดสีข้างๆนี่คือแบบแจ่มคมสวยหล่อนะครับ คือมีทุกครบรถเลยครับ ครบเครื่องพูดง่ายๆมันมีทั้งความหล่อความสวยความเท่ความสปอร์ตความทันสมัย ความเป็น อี วี มาเต็มนะครับ อ่านะครับ สีนี้นะครับ Black Roof นะครับอ่ะผมขออนุญาตพูดถึงตัวสเปคเลยแล้วกันนะครับ รถคันนี้นะครับจัดมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ สองร้อยหนึ่ง แรงม้า กับแรงบิดมหาศาลนะครับ สามร้อยสิบ นิวตันเมตรนะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้า แม็กให้มาเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ลักษณะยางก็จะเป็นยางของหลิงหลงนะครับ เป็นลักษณะแบบ Comfort Master นะครับ ก็เน้น performance เน้นประสิทธิภาพ เพราะว่า ในเมื่อมอเตอร์ไฟฟ้าใหญ่แล้วนะครับ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ต้องมีการเซตช่วงล่างเซตเอามีการ support กับความแรงของเขาด้วยนะครับ นี่คือวิ่งได้ สี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ขนาดแบต หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Blade Battery และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือ e-platform สามจุดศูนย์ นะครับ ดูทรวดทรงของมันครับ นี่คือ Dolphin Extended Range นะครับ มี character มีช่วงล่าง multi-link ด้านหลัง มี character ที่สปอร์ตขับขี่เร้าใจแน่นอนนะครับ แรงเหมือนกัน ค่อนข้างแรงนะครับ อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสดู คือความสวยความสปอร์ตเนี่ย เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบมัดใจท่านผู้ชมที่เห็นนะครับถ้าตัวท็อปเนี่ย เท่าที่ผมเห็นอีกตัวนึงคือจะเป็นสีฟ้าหลังคาดำนะครับ แล้วก็จะมีสีขาวหลังคาบอล แล้วก็สีชมพูหลังคาบอลนะครับ อ่าสำหรับคันนี้ครับ ออปชั่นมีครบทุกอย่างนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ สองร้อยหนึ่ง แรงม้านะครับ มีหลังคา panoramic นะครับ เป็นหลังคาแก้วด้วย มาพูดถึง detail ข้อแตกต่างนะครับของตัว Standard Range ที่ผู้เคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ กับตัวท็อปเนี่ย อย่างแรกภายนอกเนี่ยคือเขาจะมีความต่างก็คือตัวล้อแม็กและก็สีของล้อแม็กนะครับ แล้วถ้าเกิดเราเห็นหลังคาที่เป็นสีอย่างเงี้ย นั่นคือตัวท็อปชัดเจน แต่ถ้าเป็นสีแบบพื้นเดียวกับตัวถังเลยก็คือตัว Standard Range ก็คือจะเป็นสีพาสเทลเนี่ย นั่นคือตัว สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ โอ้โห ดูทรวดทรงขนาดยังไม่ล้างครับ ขนาดยังไม่ล้าง ดู body ดูตัวถังนะครับ มีความแน่นหนา เปิดประตูเข้ามานี่มีความแบบปึ๊กๆเลย ปึ๊กๆเลยครับ ปึ๊กๆเลย คือพร้อม fight ครับ คันนี้พร้อมเอาเรื่องครับ คือเจอได้ทุกตัวครับผมมาเลยครับผม Extended Range ครับ อ่าครับ สดๆครับเพิ่งมา อย่างเอาครับคันนี้อย่างเอา Atlantis Grey นะครับ คาดการณ์ของเขาราคา แปดแสนห้าหมื่น ไอ้แปดแสนกลางๆนะทุกพูดผิดครับขออนุญาตขออภัยแปดแสนกลางๆนะครับแปดแสนกลางๆนะครับ อันนี้คือคาดการณ์ราคาช่วงล่างด้านหลังเป็น multi-link นะครับ แต่ถ้าตัว Standard นะครับก็จะเป็นอ่าเป็น Torsion Beam ซึ่ง character เนี่ยผมยังไม่เคยผมยังไม่เคยทดลองขับนะครับ แต่ผมพูดถึงจากที่มองเห็นว่ามันน่าจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของการขับขี่ คิดว่าตัวนี้นะครับ อาจจะเอาใจสายที่แบบว่าชอบความแรงขับขี่เร้าใจ แล้วก็เน้นระยะทางด้วย เรามีให้เลือกสองแบบนะครับ แต่สีนี้ผมบอกว่ามันมันสวยบาดใจมากๆนะครับ เป็นสี Atlantis Grey คือเขาจะใช้ชื่อนะครับ ให้มันเหมือนกับ ท้องทะเลมหาสมุทรนะครับ ก็คือมหาสมุทรแอตแลนติก นะครับ ข้างในวัสดุเนี่ยงานเนี้ยบ งานละเอียดเอาง่ายๆคืองานละเอียดครับ ข้างในคือ detail ข้างในนี่คือแบบ สีนะครับ อันนี้กล้องผมอาจจะไม่สวยนะครับผม แต่ให้ดูนะครับ เน้นเป็นโทน piano black นะครับ ข้างในคือสีดำล้วน เน้นความสปอร์ตแมนๆนะครับผม เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้าถ้าตัวท็อปเนี่ยเราจะได้ wireless charger นะครับเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ แล้วก็การชาร์จ ในส่วนของ ดี ซี เนี่ยก็คือสามารถชาร์จรองรับได้สูงสุด แปดสิบ กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็วิ่งได้ สี่ร้อย เก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ดู มาตรวัดนะครับผม ดูมาตรวัดนะครับ การขับขี่ feeling แน่นอนก็คือเน้น performance นะครับ เน้น performance แต่เท่าที่ไปดู ท่านพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ บอกว่าตัว standard range เนี่ยมันค่อนข้างที่จะขับ ได้ลงตัว นะครับ แต่ชมพู่ก็ยังไม่เคยลองตัว Extended นะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวลองมา จัดกันนะครับว่ามันจะเจ๋งหรือเปล่า นะครับ ภายในลุคแบบนี้นะครับ ความสปอร์ตมาแบบนี้ ยังไงก็ต้องมา มาสัมผัสดูครับว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย อารมณ์มันจะเหมือนกันหรือเปล่าว่าแต่ละท่านเนี่ย feel ไม่เหมือนกันนะครับ แต่เท่าที่ผมมองดูมันค่อนข้างหล่อนะครับ ลุคนี้คือลุคแบบหล่อเลย ครับ เนี่ยประตูเขา นี่เลยครับตัวท็อป เอ็น เอฟ ซี เอ็น เอฟ ซี card ก็มีฮะมีเหมือนกับตัว Standard Range นะครับ กระจกพับเก็บอัตโนมัติทุกอย่างนะครับ อ่านะครับ e Platform สามจุดศูนย์ เป็นรถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Atlantis Grey อ่ะไปดู ตัวเบาะหลังนิดนึง เบาะหลังนะครับ กว้างนะฮะ คือจุดเด่นของรถ city car แบบนี้นะครับ คือ มีความกว้าง มีความเป็นรถ Family Car นะครับ ดู head อ่า headroom legroom อย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างเหลือเฟือ นะครับ ดู shape ของการตกแต่งบริเวณด้านหลังนะครับ เราเคยเห็นในคลิปนะฮะจากการเปิดตัวที่ประเทศจีนเนี่ย มันก็จะเป็นอีกลุคหนึ่ง นะครับ แต่สีนี้ นะครับ เป็นสีที่บอกว่าต้องบอกว่า ลงตัวนะครับ ในส่วนของการตกแต่งหลังคาดำเนี่ยครับ ผมค่อนข้างตื่นเต้นนะครับค่อนข้างตื่นเต้นนะครับ คือ ตื่นเช้ามาสแกนนิ้วมาทำงานคือปุ๊บ วิ่งมาหาเขาก่อนเลยนะครับ อยากเห็น อยากเห็นตัวเป็นๆของเขานะครับ ดูความกระจ่างใสของหน้า ครับ มอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยหนึ่ง แรงม้านะครับเร่งได้ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ เจ็ด วิ ประมาณ เจ็ด วินะครับ performance การขับขี่นะครับ เหลือๆเลยครับ อาจจะไม่เหลือครับอาจจะ มหาศาลนะครับแรงนะครับ ไม่ใช่ไม่เหลือครับแรงมหาศาลเลย โอ้โหครับถูกใจ ถูกใจไวจี๊ดครับผม อ่านะครับขับเคลื่อนล้อหน้านะครับพาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับกลมๆดู ล้อแม็กก็เป็นลายสี two-tone แม็กขอบสิบเจ็ดนะครับ ดิสเบรกให้มาสี่ล้อ ถือว่าครบเลยนะครับ แอร์แบ็กระบบความปลอดภัย ระบบการออกนอกเลน lane keeping Adaptive Cruise Control ก็ล็อกกล้องรอบคันอะไรเงี้ยครับกล้อง เอ ดี เอ เอส นะครับ มีระบบนำทางมีการรองรับในส่วนของมัลติมีเดียต่างๆนะครับจอหมุนได้ มีรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Spotify Music อะไรมีมาครบนะครับ อันนี้น้องเขาก็ ใส่กรอบป้ายนะครับ เดี๋ยวให้รถล้างก่อนนะครับผมจะจะขออนุญาต เรียบเรียงในส่วนของตัวข้อมูลให้มันมีความ อ่าโอเคมากกว่านี้นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับในคลิปต่อไปครับ กับสี ตัวท็อปนะครับ Extended Range Atlantis Grey นะครับโอเคครับสวัสดีครับ